ท่านทั้งหลายก็จะพ้นจากวัฏสงสาร บรรดาท่านสายธรรมิกะทั้งหลาย และท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย วันนี้ขอนำเรื่องธรรมิกะอุบาสก มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษา สำหรับเรื่องนี้ปรากฏมีมาตามพระบาลี ท่านกล่าวไว้อย่างนี้คือว่าพระศาสดาคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่า อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในคราวนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภธรรมิกะอุบาสก จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะโมทติเปจะโมทติเป็นต้น เนื้อความของเรื่องนี้ก็มีว่า ดังได้ยินมาว่าในสมัยนั้น คือในเขตเมืองสาวัตถี ได้มีอุบาสกผู้ปฏิบัติธรรมประมาณ500คน และก็บรรดาอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นคนหนึ่งหนึ่งก็มีอุบาสกที่เป็นบริวาร5คนละ500คน สำหรับอุบาสกที่เป็นหัวหน้านั้นมีบุตรชาย7คน และก็มีบุตรหญิง7คน เป็นอันว่าทั้งท่านอุบาสกก็ดี ท่านอุบาสิกาผู้เป็นภรรยาก็ดี และบุตรชายและบุตรหญิงรวมด้วยกัน14คนก็ดีเป็น16คนทั้งพ่อและแม่ เป็นคนที่ประกอบไปด้วยศรัทธา หมายความว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ ได้เป็นผู้มีการบริจาคทานเป็นปกติ และก็มีศีลบริสุทธิ์ มีกัลยาณธรรม คำว่ากัลยาณธรรมแปลว่าผู้มีธรรมงามคือมีอารมณ์ใจงาม ท่านผู้มีอารมณ์ใจงามในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติ คำว่าใจงามก็เป็นใจที่ปราศจากนิวรณ์5ประการ เพราะว่านิวรณ์ห้าประการเป็น ใจเลว พูดง่ายๆคนใดที่ถ้ายังมีนิวรณ์เหนือกำลังใจและจิตใจยังเป็นทาสของนิวรณ์ อย่างนั้นเขาเรียกเป็นคนใจเลว ถ้าคนใดมีกำลังใจเหนือมีอำนาจเหนือนิวรณ์คนนั้นชื่อว่ามีใจงามจะเรียกว่ากัลยาณธรรมคือธรรมงาม แล้วก็มีความยินดีเป็นอันมากในการจำแนกทานหมายความว่าเรื่องทานนี่ตระกูลนี้ไม่อั้น ท่านกล่าวว่าพระเหตุฉะนั้นต่อมา ปรากฏว่าท่านธรรมิกะอุบาสกผู้เป็นหัวหน้า คือหัวหน้าครอบครัว มีอายุสังขารเสื่อมทรามมากคือแก่หนักแล้วก็ล้มป่วยลง ขณะที่ล้มป่วยพระท่านธรรมิกะอุบาสกมีความปรารถนาจะฟังธรรม จึงได้ส่งคนไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งให้กราบทูลว่าขอพระองค์จงโปรดประทานส่งภิกษุมา8 รูป หรือว่าสัก16 รูปก็ได้ตามอัธยาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเห็นสมควร ให้มาสาธยายมนต์คือแสดงธรรมให้ฟัง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ จึงได้ส่งบรรดาภิกษุทั้งหลายไป บาลีไม่บอกซะด้วยว่ากี่รูป ไม่8ก็16เพราะท่านไม่บอก ก็ต้องเดาแบบนี้ เมื่อบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วก็นั่งบนอาสนะที่เจ้าภาพตกแต่งไว้ สำหรับอาสนะที่เขาตกแต่งไว้นี่ก็คนป่วยนอนอยู่กลาง และบรรดาลูกทั้งหลายก็พาปูอาสนะคือผ้ารองนั่งล้อม คนป่วย นั่งล้อมเตียงของเขา ในเวลานั้นปรากฏว่าท่านธรรมิกาอุบาสก จึงได้กราบเรียนกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านผู้เจริญขอรับ การที่กระผมเห็นพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนี้ ชื่อว่า เป็นอันกระทำได้โดยยากเพราะนานๆจะเห็นพระมาโปรดสักทีหนึ่ง ในสมัยนั้นพระมีไม่ดื่นเหมือนสมัยนี้ เวลานี้กระผมเป็นผู้ทุพพลภาพเป็นคนแก่และไปไหนไม่เคยไหว ขอพระผู้เป็นเจ้าจงทั้งหลายจงเจริญ พระสูตรสูตรใดสูตรหนึ่งโปรดกับผมเถิดครับ เพื่อการเจริญพระสูตรการสวด สมัยนั้นท่านสวดเป็นภาษาปกติของชาวเมือง เหมือนกับเราพูดภาษาไทย เป็นอันว่าพระสงฆ์จะสวดสูตรใดสูตรหนึ่งก็ตามทีเขาก็ฟังกันรู้เรื่อง แต่ได้ว่าพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศไปมาก พระก็เลยไม่รู้จะสวดสูตรอะไร จึงจะเป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้ฟัง จึงได้ถามท่านอุบาสกว่าท่านมีความประสงค์อยากจะฟังสูตรไหนละโยม ท่านอุบาสกนี่ได้กราบเรียนว่า กระผมอยากจะฟังมหาสติปัฏฐานสูตรครับ เพราะว่าเป็นพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงไม่ละหมายความว่าพระพุทธเจ้าเองก็เอาจิตทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นปกติ ฟังแล้วก็จำให้ดีนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าเองก็ทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรคือจิตของท่านไม่ละ ถ้าจะถามว่าพระพุทธเจ้าทรงจุดไหน เพราะว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรมีหลายสิบข้อ ผมก็จะขอตอบแทนพระพุทธเจ้าว่าทรงทุกข้อ ฉะนั้นพวกเราผู้ปฏิบัติธรรม ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน เพื่อหวังจะตัดตนให้พ้นจากวัฏสงสาร เมื่อขอท่านทั้งหลาย จงพยายามศึกษาในมหาสติปัฏฐานสูตรให้มาก และจงอย่าศึกษาเฉยๆปฏิบัติตามนั้น และจงปฏิบัติให้ได้ตามนั้นไม่ใช่ปฏิบัติสักแต่ว่าเพียงปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ปฏิบัติได้ด้วยท่านนั้นหลายก็จะพ้นจากวัฏสงสาร